สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จ้า มื้อนี้กะพามาเลี้ยงควายคือเก่าจ้า หลังจากที่เฮาเกี่ยวข้าวออกแล้ว ป่าทุ่งนาเฮาก็สิเป็นสีทองคือเก่าจ้า เพราะว่ามันเป็นฟางเหลืองเนาะ มันก็เลยเป็นสีทอง แล้วก็มีลูกข้าวจ้า มีลูกข้าวอ่อนๆ เกิดมา มื้อนี้ก็สิพามาเลี้ยงควายคือเก่าจ้า มาเบิ่งสาวใบไผ่เพิ่นกำลังกินหญ้า กินยอดข้าวจ้า กินลูกข้าวเนาะ ภาษาบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่า ข้าวที่แทงออกมาใหม่เพิ่นเอิ้นว่าลูกข้าวจ้า ลูกข้าวออกมาอ่อนๆ กำลังเป็นยอด กำลังเป็นเม็ดอ่อนจ้า เฮาก็เอามันมาผูกปล่อยกินเลยจ้า ตอนนี้ก็ฟางก็หลาย หญ้าก็หลาย ยอดข้าวอ่อนก็หลายจ้า เพราะว่าเฮาเกี่ยวข้าวออกใหม่เนาะ ก็ยังบ่ทันได้เอามาผูก ก็เพิ่งเอาลงมาผูกจ้า ก็พามาชมบรรยากาศทุ่งนาเฮาคือเก่าล่ะจ้า เพราะว่าหลังจากเฮาเกี่ยวข้าวออกไปแล้วเนาะ บรรยากาศจากสีเขียวก็สิเปลี่ยนมาเป็นสีเหลืองทอง ก็สิเปลี่ยนมาเป็นอีกก็เหลืองคือเก่าล่ะจ้า เหลืองแกมเขียวคือเก่า เพราะว่าเข้าสู่บรรยากาศหน้าหนาวแล้วจ้า ลมหนาวมาแล้ว ลมตึงๆ เลยจ้า แฟนก็กำลังไปตอกหลักจ้ะ ปักหลักเพิ่นให้เพิ่นวนกินจ้ะ เพิ่นสิบ่ได้ย่างไปไกลเนาะ ส่วนทางหลังก็แม่นเก้าล้านจ้ะ เก้าล้านก็ได้ 7 เดือนเต็มแล้ว สาวใบไผ่ สาวใบไผ่คือได้กินข้าวอ่อนแท้ลูก ฮะ เพิ่นได้กินข้าวถอดยอดใหม่พี่น้องจ๋า ข้าวเพิ่นออกฮวงใหม่เนี่ย เขียวละอ่อนเนี่ยจ้ะ สาวใบไผ่เพิ่นกำรวบกำรวบเลยนะ ข้าวอ่อนๆ กำลังออกฮวงเด้พี่น้อง มันเป็นลูกข้าวเนาะ ลูกข้าวที่เกิดมาใหม่ หลังจากเฮาเกี่ยวไปแล้วรอบหนึ่งจ้ะ ก็สิเป็นลูกข้าวจ้ะ แบบนี้ แบบนี้ที่เกี่ยวมาใหม่ เบิ่งสาวใบไผ่เพิ่นกินจ้ะ แซ่บบ่ลูก ไผ่เอ้ย แซ่บบ่ลูก สาวใบไผ่ แซ่บบ่ลูก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ม่วนใส่ ม่วนใส่เลยพี่น้องจ๋า <laughs> ให้กินยอดข้าว ฮวงข้าวน้อยติลูก ไปกินฮวงข้าวน้อย ทางพุ้นแม่นเก้าล้าน เก้าล้านก็ลุยคือกันจ้ะ ปล่อยเลี้ยงยามมื้อแลง กับบรรยากาศลมวอยๆ แล้วพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามหนาวเข้ามาแล้วจ้า อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้ว ตกแลงมา ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะจ้า เพราะว่าเฮาก็ได้ไอเย็น ไอเย็นจ้า ไอเย็น ไอเย็นบรรยากาศยามหนาวแบบนี้ เฮ็ดให้สดชื่นจ้ายามมื้อแลง แต่ถ้าดึกก็สิหนาวอีกแบบหนึ่งจ้า หนาวเย็นน้ำหมอกจ้า กะมื้อนี้ก็ว่างจ้า ก็เลยได้ออกมา มาเลี้ยงควายยามมื้อแลง ทางพู้นก็สิแม่นแม่หญ้าหวานจ้า หญ้าหวานกับเทพน้อย พอดีเฮาก็ย้ายลงมาจากตรงป่าหญ้าใต้คูเนาะจ้า ย้ายออกจากฮ่มพุ้นละจ้า ฮ่มซำสา ฮ่มจามจุรี ย้ายออกจากตรงนั้นเพราะว่าแดดอ่อนแล้วก็เลยเอามาผูกงานนาจ้า ก็ให้เพิ่นหาเล็มกินยอดข้าวอ่อนหญ้าเขียวเนาะจ้า เพราะว่าเพิ่งสิปล่อยลงกิน หญ้าก็ยังหลายอยู่จ้า ก็ยังบ่ทันได้ถึงกับว่าแล้งว่าอดหญ้า หญ้ากับฟางอยู่ในงานนานี่กำลังหลายจ้ะ เพิ่นก็กำลังได้กินยอดข้าวอ่อน ยอดข้าวอ่อนเขียว ทางนี้ก็สิแม่นเก้าล้าน เก้าล้านเอ้ย เก้าล้านเพิ่นเริ่มโตเป็นหนุ่มเพิ่นก็เปลี่ยนไปจ้ะพี่น้อง พฤติกรรมเพิ่นก็เปลี่ยนไปนำ การเจริญเติบโตเพิ่นก็เปลี่ยนไปนำ มีการเปลี่ยนแปลงไป เปลี่ยนฮอดนิสัยจ้ะ <laughs> นิสัยตอนนี้กำลังดื้อ ดื้อหลายก็ถืกแส้จ้ะ ดื้อหลายก็ใส่แส้เลี้ยงแทน เพื่อที่สิได้สอนเพิ่นไปนำเนาะจ้ะ กำราบเพิ่นไปนำ ให้เพิ่นรู้จักว่าอันใดควรเฮ็ด อันใดบ่ควรเฮ็ดเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะ วิถีคนเลี้ยงควาย กับบรรยากาศยามมื้อแลงคือเก่าจ้ะ แต่ว่าเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนวิวมาเป็นเกี่ยวข้าวจ้ะ หลังเกี่ยวข้าว บรรยากาศหลังเกี่ยวข้าวแล้ว คันเกี่ยวแต่หัวปีก็สิมีฟาง มีข้าว ยอดข้าวที่มันแตกขึ้นมาใหม่จ้ะ เป็นลูกข้าวจ้ะ เพิ่นเอิ้นลูกข้าว เพิ่นเอิ้นลูกข้าวจ้ะ ถ้าแตกยอดขึ้นมาใหม่แบบนี้เพิ่นเอิ้นลูกข้าว แต่เฮาก็บ่ได้เก็บเอาจ้ะ เพราะว่าปล่อยให้ควายกินเลย ถือว่าหวานเลยจ้ะ หวานจ้วยเลย <laughs> ถือว่าหวานของเพิ่นเลย ให้เพิ่นได้กินไปเลยจ้ะ กะจากบรรยากาศสีเขียวสีเหลืองทองก็สิเป็นสี ยังเป็นสีเหลืองทองแห่งความแห้งแล้งคือเก่าจ้ะ เพราะว่ากะสิเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วเนาะ ลมหนาวก็มาแล้ว เข้าสู่บรรยากาศหน้าหนาวแล้วพี่น้องจ๋า ผู้เพิ่นอยู่ทางเมืองนอกเพิ่นก็เป็นน้ำแข็งแล้วเนาะ ทางเมืองไทยกำลังเย็นพอดีจ้ะ อากาศกำลังเย็นสบาย กะเบิ่งสาวใบไผ่กินหญ้าไปพลางๆ เนาะจ้ะ เพราะว่าเทพน้อยเพิ่นก็อยู่อีกทางหนึ่งจ้ะ เทพน้อยกับแม่หญ้าหวาน อยู่งานนางานเดียวกันนี่แหละจ้ะ เพียงแต่ว่าเฮาผูกไว้คนละส้นเนาะ งานนี้ งานนางานนี้ก็สิเป็นงานใหญ่เติบจ้ะ ก็สิเป็นงานนาข้าว 2 ไร่จ้ะ งานนางานนี้ก็มีความนั่นกับ 2 ไร่จ้ะ ก็เฮ็ดข้าวเจ้าเบิด ข้าวเจ้าหอมใบเตย งานนี้ก็เฮ็ดข้าวเจ้าหอมใบเตยจ้ะ หอมหอมพี่น้อง ข้าวก็งาม ปีนี้ข้าวก็ได้ผลผลิตดีอยู่จ้ะ หมานกว่าปีกายอยู่จ้ะ ปีนี้ก็ได้ ต้นบักกอกเฮากะใบหล่นเบิดแล้วจ้า กำลังออกดอกใหม่แล้ว ลูกเพิ่นกะหล่นอยู่เต็มดินละจ้า กินบ่ทันน่ะ แล้วหมู่แทงยอดดอกใหม่กะแทงแล้วเด้จ้า ออกดอกใหม่แล้ว เพราะว่าการใช้เวลาของการออกลูกออกดอกของเพิ่นสิใช้เวลาเป็นปีเลยจ้า ออกดอกตอนนี้ก็ไปสุกตอนเกี่ยวข้าวปีหน้าคือเก่าจ้ะ <laughs> ใช้เวลานานเลยบักกอกอะ ก็มาเบิ่งบักกอก เก็บบักกอกจ้า บักกอกอยู่ใต้ต้น เพราะว่ามันวายแล้วเนาะ ก็มาหาเล็มหาเลือกจ้ะ ก็พอมีพอได้อยู่จ้ะ ก็พอมีอยู่จ้ะ พอมีหน่วยอยู่จ้ะนี่ พอได้อยู่จ้ะ พอได้กินอยู่จ้ะ มื้อนี้สิเก็บบักกอกเด้จ้าพี่น้องจ๋า บักกอกหลายบ่เนี่ย หล่นเต็มต้นเลยจ้า เพราะว่ามันวายแล้วเนาะ เทิงต้นมันบ่มีแล้วจ้า มันมีอยู่ล่าง อยู่ใต้ล่างแล้วจ้า อยู่ดินแล้ว ก็สิเก็บบักกอกไปไว้ถ้าตำส้มเนาะ เพราะว่าเป็นรอบสิสุดท้ายของปีแล้วจ้า ใกล้สิเบิดหน่วยแล้วบักกอกก็ได้ เยอะเลยจ้าพี่น้องจ๋า บักกอก เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินโดนๆ เนาะ จ้า สำหรับมื้อนี้กะ กับบรรยากาศธรรมชาติ ชีวิตชาวนาเนาะ วิถีคนเลี้ยงควายจ้า กะขอฝากให้พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เดือนเพ็ญแหน่เด้อจ้า จ้า สำหรับมื้อนี้กะ สวัสดีจ้า